สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ 2 มกราคม 2567 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรม โรมบทที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 7 และข้อที่ 8 และก็ข้อ 11 พระคำได้กล่าวไว้ว่า มนุษย์เอ๋ย ท่านที่กล่าวโทษคนที่ประพฤติเช่นนั้น แต่ท่านเองยังประพฤติ เช่นเดียวกับเขา ท่านคิดว่าท่านจะพ้นจาก การพิพากษาลงโทษของพระเจ้าได้ สำหรับคนที่พากเพียรทำความดีแสวงหาศักดิ์ศรีเกียรติและความเป็นอมตะนั้น พระองค์จะทรงประทานชีวิตนิรันดร์แต่พระองค์จะทรงพระพิโรธและจะทรงพระอาชญา แก่คนที่มัก ยกตนข่มท่าน และไม่ประพฤติตามสัจจะแต่ประพฤติชั่ว เพราะว่าพระเจ้า ไม่ได้ทรงเห็นแก่หน้าผู้ใดเลยเอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้า พระเจ้าได้มาย้ำเตือนของเราในการที่เราจะ อย่าไปพิพากษาคนอื่นอย่าไป ให้ร้ายคนอื่นหรือว่าอย่าไป คิด มองคนอื่นในแง่ไม่ดีนะครับ เราจะต้องปฏิบัติตัวของเราเองและก็นำพระคำของพระเจ้ามาน้อมนำในการปฏิบัติตนของเราแล้วก็การใคร่ครวญการพิจารณาของเรา เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้พิพากษา แล้วก็เรา ควรแสวงหา พระเจ้าแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าแสวงหาพระประสงค์ของพระเจ้าแสวงหาการทรงนำที่มาจากพระเจ้า ในแต่ละวัน ที่จะดำเนินชีวิต เชื่อฟังแล้วก็ ความซื่อสัตย์สุจริตของพระองค์โดยพระคุณของพระเจ้าที่จะนำทางเรา ทุกอย่างให้พ้นจากการทดลองหรือว่าสิ่งชั่วร้ายที่จะมาในชีวิตของเราหรือว่าการ งานที่ไม่ถูกต้อง วันนี้เราจะมาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันสาธุการพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่มาย้ำเตือนในชีวิตของลูกขอให้ลูกที่จะผ่านพ้นวิกฤตปัญหาทุกอย่างภาระทุกอย่างในการงานที่มาจากพระเจ้าขอนำชีวิตของข้าพระองค์ที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าถวายเป็นเครื่องบูชาในงานรับใช้ในงานพันธกิจของพระองค์ลูกขอบพระคุณพระองค์ลูกสรรเสริญพระองค์ลูกจึงอธิษฐานฝากมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับขอพระเจ้าอวยพรครับ